สวัสดีครับ สวัสดีครับ234บารมีบอนมีบัญชีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์ครับผมค่าส่งเหมาเหมา50นะพี่จะกี่ต้นก็ได้ค่าส่ง50มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมสนใจโทรอะไรมาดูด้านล่างนี้เลย0649510997โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมอ่ะบอลกระถาง 5.5 หน้าสวยอันนี้ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่เลยตู้นี้ครับพี่นะเริ่มกันที่เมืองหนองคายต้นนี้เลย สวยไซส์ใหญ่ครับพี่350เมืองหนองคายครับพี่อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะนี่เลยครับพี่นี่350ต้นใหญ่ครับพี่หน้าสวยๆเมืองหนองคายครับพี่ต้นนี้ต้นนี้แล้วก็ศิราหุ้มทองครับพี่ศิราแผง150สวยไซส์ใหญ่ต้นที่1ครับพี่ศิราแผง150ต้นที่1ต้นที่1แล้วก็ต้นนี้ ศิราหุ้มทองแผงครับพี่150ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2ครับพี่เนาะ150ต้นที่2แล้วแต่ชอบคนละหน้านะพี่นะอันนี้ต้นที่2นะ ส่วนต้นนี้ ต้นที่1ครับพี่ศิราหุ้มทองหน้า แผงหน้าแผงจ้ะแล้วก็สาวนครนั่นนี่เลยนี่ใบไม้อย่างสวยเลยสาวนครชัยศรีครับพี่100 100ต้นนี้ครับพี่ด่างอย่างสวยหน้าอย่างแจ่มครับพี่สาวนครชัยศรีร้อยเดียวจะร้อยเดียวแล้วก็ต้นนี้พรเจ้าสัวครับพี่ หน้าด่างขาวฮับครึ่งใบใหม่เปิดหน้าด่างเหลืองฮับครึ่งฮับครึ่งจะพี่นี่เลยฮับเก่งต้นนี้100 100พรเจ้าสัวนะพี่พรเจ้าสัวส่วนแม่ฟ้าหลวงนี่เลยต้นนี้ สวยๆจ้ะพี่ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่100 100แม่ฟ้าหลวงครับพี่ร้อยเดียวจ้ะต้นนี้เนาะสวยๆเลยแล้วก็มี เมืองลิกออันนี้เมืองลิกอโหน่าจะโบสวยบัญชาเป็นไม้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วนะพี่มีหน่อแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อนู่นเลยหน่อนี่ มีหน่อแล้วจ้ะ แล้วก็ขึ้นฝั่งนู้นด้วยครับพี่โอ้ขึ้นซ้ายขวาเลยนะหน่อครับพี่ขึ้นสองฝั่งเลยไม้หัว ขอ150ครับพี่อันนี้ไม้หัวนะมีหน่อขึ้นสองฝั่งข้างแม่เลยครับพี่150เมืองลิกอหน้าด่างสวยๆแล้วก็เทพพระสุธาครับพี่นี่เลยเหลืองๆครับพี่เขียวด่างเหลือง100 100เทพพระสุธาจ้า แม่ฟ้าหลวงครับพี่สวยแจ่มสวยแจ่มเนาะตอนนี้เจออีกแล้วตู้นี้ครับพี่100ละกันครับพี่ต้นที่2ครับพี่แม่ฟ้าหลวง100 100ต้นที่2แล้วก็ศิลาหุ้มทองหน้าแผงครับพี่ตู้นี้สวยสวยเหลืองตัดเขียวครับพี่150ต้นที่3นะพี่ต้นที่3นะศิลาหุ้มทองแผง150ต้นที่3จะส่วนต้นนี้เพชรบ้านปทุมใหญ่มากครับพี่ใหญ่มากสวยๆต้นเบลเลอร์เลยครับพี่150นะเพชรบ้านปทุมอันนี้ใหญ่จริงๆครับพี่สวยไซส์ใหญ่เพชรบ้านปทุมครับพี่150แล้วก็ตรงนี้อันนี้หนุมานเผาโรงกานะพี่หรือหนุมานเผากรุงลงกาครับพี่สวยๆใหญ่ล้น 5.5 ครับพี่120 ขอ120ครับพี่สวยไซส์ใหญ่มาก120หนุมานเผากรุงโรงการแล้วก็ต้นนี้ครับผมอันนี้ม่านเศรษฐีครับพี่ม่านเศรษฐี100 100แล้วก็เทราปตีอันนี้2ต้นคู่ในกระถางแต่ว่ามีหน่อแล้วครับพี่ให้ดูหน่อนี่เลย มีหน่อมาเต็มเลย120เทราปตีครับพี่มีประมาณสัก 3-4 ต้นในกระถางเลยอันนี้เนาะนี่เลยจากสวยๆ120เทราปาตีลูกไม้ด่างต้นนี้ครับพี่นี่เลยสวยๆโอ้โหใบนี้สวยมากครับพี่ลูกไม้ด่างฟอร์มประกวดใบอ้วนป้อมกลมแบบนี้นะพี่นะต้นนี้ ขอ300ครับพี่ลูกไม้ด่างฟอร์มประกวดลูกไม้พลังสวนฝากไว้ด้วยครับพี่ด่างชมพูใบนี้ด่างเหลืองส้มนะพี่เนาะ300สวยแจ่มต้นนี้จ้ะอ่ะเรามาทางด้านนี้ครับพี่ ด้านนี้มีลูกไม้หน้าเหลืองส้มนี่เลยฟอร์มนี้สวยสวยครับพี่เหลืองส้มทองอารามแท้และตะลึงไซส์ใหญ่สวยร้น 5.5 โอ้โหแดดมาส่องอย่างสวยเลย300ต้นนี้ครับพี่ลูกไม้เหลืองส้มทองครับพี่300หน้าสวยแจ่มครับพี่นี่เลย นี่โดนแดดเข้าไปอย่างสวยอย่างสวยจ้ะต้นนี้เนาะ ไม้ด่างเหลืองครับพี่ไม้เขียวพื้นเขียวด่างเหลืองต้นนี้ชื่อว่าแรมจันนะพี่แรมจันนี่เลยต้นนี้หน้าสวยๆครับพี่300แรมจันครับพี่ 5.5 นิ้วใหญ่ล้นๆไม้หัวแล้วเหมือนกันต้นนี้หลอดใหม่มาและจะ300 300ต้นนี้ชื่อว่าแรมจันนะครับผมส่วนต้นนี้ลูกไม้ด่างครับพี่ใบ ป้อมสวยๆเนาะต้นนี้ครับพี่นี่เลยด่างสวย หลากสีครับพี่ลูกไม้ด่างต้นนี้ขอ250จ้ะ สวยๆต้นนี้ครับพี่ด่างแบบนี้นะทรงใบแบบว่านี่เลยอันนี้จะออกกลมละนี่เลยหน้าสวยๆจ้ะพี่250ต้นนี้ลูกไม้ด่างหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เขาจะด่างแบบว่าชมพูแบบมีความแบบม่วงๆนะนี่ตรงนี้ครับพี่เนาะออกม่วงๆเนาะ สวยๆเลยต้นนี้ครับพี่250จ้ะแล้วก็มาทางด้านนี้เวสเกตครับพี่เดี๋ยวผมถอดด้านล่างก่อนลูกคนละแม่ครับพี่หญ้าขึ้นต้นนี้ต้นไหนดีต้นนี้เลยเนาะ ปลายแจ่มแดงแจ๊ดเลยเวสเกตใหญ่ครับพี่กระถาง6นิ้วล้นๆไม้หัวไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันครับพี่ต้นนี้น้องขอ550เวสเกตใหญ่ครับพี่550นี่เลยครับพี่ใหญ่มากล้นถาดครับพี่550เวสเกตครับพี่แดงฉ่ำๆกระถาง6นิ้วร้นๆลูกไม้ใบกลมกาดชมพูสวยไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยฟอร์มเต็มต้นเดียวเต็มถาดใบกลมชมพูครับพี่ใบกลมบล็อกแบบนี้จ้ะลูกไม้ ใบกลม450ต้นนี้สวยมากครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยเป็นอีกหนึ่งต้นที่ ผมแนะนำแล้วกันเนาะต้นนี้สวยมากครับพี่ลูกไม้ใบกลมกัดชมพู450สวยๆเลยจ้าและด้านใน ขอต้นนี้เทวาครับพี่เทวาสุวรรณแบ่งไซส์ใหญ่ให้นี่เลยต้นนี้นะจ๊ะอันนี้ถือว่าเล็กไปให้ต้นนี้ให้ต้นใหญ่เลยพี่ดูหลอดใหม่ก่อนนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ ยังแจมเทวา สุวรรณครับพี่250สวยไซส์ใหญ่ไม้หัวเหมือนกันอันนี้ให้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ไปเลยครับพี่เทวาสุวรรณด่างชัดๆเม็ดแจ่มๆต้นนี้จะพี่250สวยๆเลยต้นนี้จ้ะแล้วก็ริมนะพาครับพี่นี่เลยนะชมพูสวยไซส์ใหญ่ครับพี่รุ่นนี้จะเป็นไม้แยกหน่อไม้หน่อนะพี่เนาะจะเหลืออยู่2ต้นแต่ว่าต้นเนี้ยสวยกว่าขึ้นให้ต้นเดียวแล้วกันขึ้นต้นสวยให้นะพี่เดี๋ยวขี้เหร่ผมเก็บไว้เอาต้นนี้ต้นสวยไป ริมนภาครับพี่ต้นนี้350ครับพี่ไม้แยกหน่อด้วยนี่เลยครับพี่ไม้แยกหน่อป่าติดหัวติดเขี้ยวครับพี่สวยๆฟอร์มใหญ่ล้นกระถางครับพี่เนาะอันนี้กระถาง 5.5 แต่ล้นมาก350ริมนภาครับพี่สวยหวานเจี๊ยบจ้ะมาไวโอเลตไม้ม่วง สวยๆครับพี่นี่ไม้ด่างครับพี่ไม้ด่างขาวอมม่วงพี่ดูม่วงไหม ม่วงแล้วเนาะต้นนี้เนาะต้นนี้เนาะนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ ไวโอเลตครับพี่ต้นนี้ด่างสวยสวยเลย350ครับพี่350นี่เลยด่างเต็มคาราเบลต้นนี้น้องชื่อว่าไวโอเลตนะครับผม350ด่างสวยๆจ้ะและแสงจันทร์ นี่เลยใหญ่มากใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวผมยกให้ดูครับพี่นี่เลยใหญ่ๆเต็มฟอร์มครับพี่ สวยๆอ่ะวางตรงนี้ครับพี่เนาะแสงจันทร์สีสวยมากครับพี่ด่างแจ่มฟอร์มใหญ่6นิ้วนะกระถาง6นิ้วนะพี่6นิ้วโลนต้นนี้ขอ550จ้ะ แสงจันทร์ใหญ่ครับพี่แสงใดเล่า จะสวยเท่าแสงจันทร์นั้นแนว550ต้นนี้ครับพี่ ไม้หัวนี่เลยใบกลม หน้าส้มทองสวยๆครับพี่แสงใดเล่าจะสวยเท่าแสงจันทร์ครับพี่50แล้วก็มี ปีศาจแดงหน้าแผงนะพี่เนาะด่างสวยๆอันนี้เป็นใบ ลูกตาลครับพี่นี่เลยสังเกตจากปลายตูดใบปลายใบแหลมเจี๊ยบครับพี่นี่เลยใบนี้ใบใหม่ล่าสุดใบที่มือผมจับจะด่างออกอมเหลืองนะพี่เนาะปกติเขาจะด่างแดงนะ นี่เลยครับพี่ใบนี้ออกเหลืองเลยอมเหลืองอมส้มเลย สวยๆต้นนี้ครับพี่ขอ450ครับพี่ปีศาจแดง หน้าแผงต้นนี้ครับพี่450จ้ะหน้าส้มแดงสวยจัดเลยจ้า ใบอ้วนกลมครับพี่เขียวตัดชมพูครับผมสวยๆต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะพี่ไม้เมล็ดเด็ดจริงๆต้นนี้น้องแบ่ง350ครับพี่ฟอร์มใหญ่มากกระถางไม่ต้องพูดถึงกระถาง 5.5 แต่คือเอาไปใส่กระถาง12ยังล้นต้นนี้ใหญ่จริงๆไม้เมล็ดครับพี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ความกลมของใบเขาครับพี่เนาะ สวยๆจ้ะต้นนี้ครับพี่ยิ่งเลี้ยงแดดจัดยิ่งแจ่มยิ่งสวยครับพี่ใบหนาสวยแข็งแรงครับผม 350ไม้เมล็ดนะจ๊ะพี่นี่เลยไม่ใช่ลูกไม้ไม่ใช่ลูกไม้คือเป็นเมล็ดจากฝักเลยนะอันนี้นะ ถ้าต้นนี้เอาไปผ่าแล้วจะเรียกเป็นลูกไม้แล้วแต่นี่คือยังไม่ได้ผ่านการผ่ามาก็คือเป็นเมล็ดออกจากฝักมาครับพี่เนาะแต่หัวก็คือเหมือนเป็นหัวบอนทั่วไปนี่แหละแต่คือมาจากเมล็ดก็เลยเขาเลยเรียกว่าไม้เมล็ดโอเคนะพี่เนาะ350ต้นนี้ครับพี่ไม้เมล็ดออกจากฝักครับพี่นี่เลยเป็นพันๆต้นได้สวยมาแค่นี้แหละพี่แต่ละฝักนี่ได้จำนวนเยอะแต่ไม่ใช่ว่าจะได้สวยทุกต้นนะพี่เนาะจะเขียวซะเยอะแต่จะได้สวยด่างๆแบบนี้ซะน้อยแล้วก็ต้นนี้ครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขไซส์กระถาง4นิ้วนี่เลยกำลังสวยกำลังสวยครับพี่200แจ่มๆครับพี่ อยู่เย็นเป็นสุขแค่ชื่อก็ใช่เลยครับพี่ต้นที่1แล้วกันเนาะต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ต้นที่2ครับพี่200อยู่เย็นเป็นสุขต้นที่2ต้นที่2จ้ะส่วนด้านขวานี้เป็นไซส์กระถาง8นิ้วครับพี่เป็นลูกไม้สวยไหม หน้าด่าง ขาวครับพี่ด่างขาวเม็ดแดงครับพี่นี่เลยจากฟอร์มกระถาง8นิ้วแบ่ง 1,500 ต้นนี้ครับพี่เป็นลูกไม้นะ ลูกไม้ สวยๆครับพี่ใบกลมนี่เลยครับพี่เม็ดอย่างแจ่มเม็ดแจ่มมาก 1,500 กระถาง8นิ้วต้นนี้จ้ะและด้านข้างกันนี้มา ลูกไม้เหมือนกันแต่ไม่ใช่ต้นเมื่อกี้นะพี่นะคนละหน้ากันขอให้ความด่างสวยแบบนี้ครับพี่ลูกไม้ด่างครับพี่สวยสวยใบใหม่ล่าสุดครับพี่นี่จ้ะ350ต้นนี้ครับพี่ สวยๆลูกไม้ด่างเม็ดแจ่ม350เขาจะด่างละมุนละมุนนั่นนะสีออกแบบพาสเทลพาสเทลนะพี่นะพี่ดู ขาวอมแบบชมพูนี่ใบนี้ออกเหลืองและเลือหน่อยครับพี่เม็ดแดงตัดแจ่มมากครับพี่350ลูกไม้ครับพี่นี่เลยหน้าละมุนละมุนสีออกพาสเทลพาสเทลนะครับผมแล้วก็มีด้านข้างกันนี้ครับพี่อยู่เย็นเป็นสุขอันนี้ไซส์ใหญ่กระถางเป็นกระถาง6นิ้วกระถาง6นิ้วครับพี่ตรงนี้เนาะนี่เลยอยู่เย็นเป็นสุข300อันนี้ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่ผมจัดต้นนี้ให้แล้วกันครับพี่ใหญ่เบิ่มๆเลยนี่เลยต้นนี้เลยแล้วกันครับพี่ใบนี่ล้นฝ่ามือแล้ว300อยู่เย็นเป็นสุขครับพี่แค่ชื่อก็ใช่แล้วนี่เลยครับผม6นิ้วล้นล้นครับพี่ล้นล้น โฟกัสใกล้ๆหน้าสวยแจ่มมาก300อยู่เย็นเป็นสุขและฟอร์มสวย4นิ้วอันนี้เป็นเมืองเกาะเกร็ดแผงหน้าด่างชมพูอมม่วงนะพี่เห็นความด่างชัดไหมตรงนี้ผมแดดส่องผมกลัวเห็นความด่างไม่ชัดนี่เลยเนาะ280ครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผง ด่างม่วงนี่เลย280ต้นนี้สวยๆและลูกไม้ด่างครับพี่ใบกลมนี่เลยด่างออกมาเหลือต้นเดียวแล้วครับนะเหลือต้นเดียวครับพี่นี่เลยครับ350ต้นนี้ครับพี่ นี่เลยทรงใบแบบอ้วนกลมอ้วนกลมจนตุแตกครับพี่นี่เลยด่างชมพู อมม่วงสวยๆครับพี่350ลูกไม้ด่างเป็นใบกลมนะพี่นะนี่เลยใบเบี้ยใบร่างยังอยู่ยังไม่ทิ้งเลยครับพี่ลูกไม้ด่างใบกลม 350ต้นนี้แบ่งสวยๆเลยจ้าแล้วก็มี อันนี้ Sunset Sky ไซส์ฟอร์ม4นิ้วนะพี่4นิ้วแต่4ล้นมากครับพี่120จ้ะ Sunset Sky ครับผม120กับทองวิเศษทิ้งท้ายแล้วกันคลิปนี้นะพี่เนาะทองวิเศษนี่เลยสวยๆครับพี่เนาะขอ150จ้ะทองวิเศษไม้พื้นเขียวด่างเหลืองเม็ดแดงเข้มนะพี่นะ150ทองวิเศษครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่จ๋าสนใจต้นไหนก็ ทักไลน์หรือโทรหาน้องก้อยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ